สวัสดีค่ะ ทุกคนก็กลับมาพบกันแล้วนะคะ กับช่อง Charoenzine นะคะ วันนี้ก็ อังกฤษคืออากาศดีมากนะคะ มีแดดก็คือแบบดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปเที่ยวใน London กันนะคะหนึ่งวัน in London แล้วเรามาดูกันค่ะว่าเราไปทำอะไรกันบ้างในวันนี้นะคะ ไปกันเลยค่ะ
ถ้าวันไหนจะต้องออกแดดนะคะ จะต้องทา baby oil ทุกครั้งหลังอาบน้ำเสร็จนะคะ ผิวเราจะได้ดูมันเงาผ่องสวยเวลาออกแดดนะคะ ลองเอาวิธีนี้ไปใช้กันดูค่ะ
นี่นะคะเราก็อยู่ที่ตลาด Borough Market นะคะอันนี้ก็จะเป็นตลาดที่แบบว่าขายของสดขายทุกอย่างขายผักผลไม้นะคะ ของออร์แกนิกหลายๆอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นขนมปังน้ำผึ้งหรือว่าซอสต่างๆนะคะ ก็ จะมารวมกันอยู่ตรงนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นเนื้อต่างๆ ก็จะเป็นของสดมีชีสอะไรอย่างนี้ไวน์เขาก็จะ กลั่นกรองมาให้มีแต่ของที่ดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ แต่ว่าราคาก็แอบแรงนะคะ แต่ถ้าอยากกินของดีก็ต้องกินราคาแบบนี้นะคะ
ร้านนี้นะคะเป็นร้าน oyster ชื่อว่า Richard Howard นะคะ เป็นร้าน oyster ที่ดังมากๆนะคะ เขาได้ออกทีวีด้วย และอยากแนะนำทุกคนให้มาลองชิมร้านนี้เลย ใครๆที่มา Borough Market นะคะ อยากกิน oyster หวานๆ อร่อยๆ สดๆ ใหม่ๆนะคะ ต้องมาร้านนี้เท่านั้นค่ะ แนะนำเลยจ้า นี่นะคะทุกคนเราอยู่ที่ Leadenhall Market นะคะ เป็น Market ที่มีมานานมากแล้วก็สวยมากๆด้วยมีตั้งแต่ fourteenth century นะคะ ก็คือหลายปีมากๆเลย ถ้าจะนับก็ไม่รู้จะนับยังไงนะคะ ตรงนี้เนี่ยเขามีร้านอาหารอิตาลี มีร้านอาหารพิซซ่าต่างๆ ให้เรามานั่งถ่ายรูปนะคะ แล้วก็ตามซอยต่างๆเนี่ยก็จะมีอะไรมากมายให้เราถ่ายรูปด้วยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูในวิดีโอกันเลยค่ะ แล้วเราก็จะไปถ่ายรูปเก๋ๆกันนะคะ ว่าตึกมันจะสวยแค่ไหน แล้วก็สวยมากจริงๆ ดูผู้ดีเรียบหรูมากๆเลยนะคะ ใครที่มาเที่ยวหรือว่าอยู่ที่นี่นะคะ ก็ต้องห้ามพลาดแล้วก็มาถ่ายรูปกับตึกนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เราก็อยู่ที่สะพาน Westminster Bridge นะคะเดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปตรงนี้นะคะกลางแดดร้อนๆเลยนะคะจะสอนวิธีโพสท่ายังไงให้ดูสวยจะได้มีรูปสวยๆลง ไอ จี กันนะคะโพสยังไงให้ดูแขนขายาวไปกันเลยค่ะ
วิธีถ่ายรูปให้ดูแขนขายาวนะคะ ก็คือพยายามทำแขนให้เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ หรือไม่ก็จับที่สะโพก จับที่หัว หรือไม่ก็เหยียดแขนขึ้นตรงไปข้างบนนะคะ หรือไม่ก็เหยียดแขนมาข้างหน้า แอนสะโพก แอนบ่านะคะ แอนหน้าอกขึ้นมา พอยเท้าไปข้างๆ ข้างหน้า ข้างหลังนะคะ พยายามแอนสัดส่วนของเราให้ได้มากที่สุดเท่านี้ค่ะ อย่าลืมลองเอาไปใช้กันดูนะคะ
แล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายของวันนะคะ ก็คือการไปกินจิ้มจุ่มนั่นเองค่ะ เป็นร้านไทยนะคะ ชื่อร้าน Taste of Siam นะคะ เรามากินบ่อยมากนะคะ เป็นจิ้มจุ่มที่คล้ายๆเมืองไทยเลยนะคะ ใครที่เข้ามาในแคมเดนทาวน์ก็มากินกันได้นะคะ อย่างน้อยก็พอแก้หายอยากเนาะ เราไม่ได้อยู่เมืองไทย ถ้าอะไรแก้ได้แล้วก็กินแก้ไปก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็ไปกินกันดีกว่าค่ะ กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะคะ เพราะว่าเหนื่อยมากแล้วก็ร้อนมากด้วยค่ะ ไปกินกันเถอะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับทริปวันนี้นะคะ เหนื่อยมากเดินทั้งวันถ่ายรูปร้อนแดดกินข้าว เต็มที่ที่สุดเลยวันนี้ก็ขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์กันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ